สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Teacher as Learners นวัตกรรมสร้างสรรค์ทางการศึกษาเพื่อส่งเสริมให้เกิดชุมชนครูผู้เรียนรู้และเพื่อการพัฒนาการศึกษาไทยนะคะ ถ้าพูดถึงศิลปะซึ่งเป็นศาสตร์หนึ่งของสุนทรียศาสตร์แล้วนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องเห็นถึงความสำคัญค่ะ แต่ว่าศิลปะมีความสำคัญขนาดไหนและเราจะส่งเสริมศิลปะในเด็กๆได้อย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ อาจารย์ดรอภิชาติพลประเสริฐ อาจารย์เป็นประธานสาขาวิชาศิลปศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ หลายๆคนเชื่อว่ารู้แหละว่าศิลปะเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กๆควรที่จะต้องเรียนรู้ แต่อยากให้อาจารย์ได้ขยายความนิดนึงค่ะว่าศิลปะเนี่ยมันมีความจำเป็นกับเด็กๆหรือกับพวกเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วยังไงบ้างคะ
ครับ <clears throat> อันดับแรกเลยนะครับ ความเข้าใจที่สำคัญเกี่ยวกับศิลปะเลยเนี่ย เราต้องเชื่อว่าศิลปะเป็นหนึ่งในพัฒนาการของเด็กนะครับ คือเขาเด็กจะต้องได้เรียนรู้ได้ทำกิจกรรมศิลปะประหนึ่งว่าเป็นเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่จะต้องทานให้ครบห้าหมู่นะเราต้องต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ฉันใด
ค่ะ
ชีวิตเด็กก็ต้องมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมศิลปะเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราคงเคยได้ยินบ่อยๆนะครับถึงเรื่องของสมองซีกซ้ายซีกขวานะครับซึ่งซึ่งคนก็จะพูดถึงกันว่าซีกขวานี่เป็นซีกจินตนาการใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ซีกซ้ายก็เป็นเรื่องของของความคิดที่เป็นตรรกะอะไรต่างๆ
เออค่ะ
ถ้าเด็กจะพัฒนาอย่างสมบูรณ์นะที่จะได้ใช้พลังสมองทั้งสองข้าง
อืมค่ะ ค่ะ
ศิลปะจำเป็นแน่นอนครับ ในระดับเด็กๆเนี่ยเวลาเราประกวดอะไรใช่ไหมครับ เราก็จะสู้สู้ได้เลยนะคณิตศาสตร์ฟิสิกส์อะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เอ๊ะทำไมโดยทั่วไปแล้วทำไมประเทศเรายังพัฒนาสู้ประเทศทางทางตะวันตก หรือว่าญี่ปุ่นอะไรไม่ค่อยได้ ก็เพราะว่า
อืม
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ส่งเสริมตรงนี้อย่างชัดเจน มีนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่ทุกคนรู้จักนะครับ ที่พูดถึงเรื่องความสำคัญของจินตนาการไว้อย่างชัดเจนนะครับพูดถึงขนาดว่านะฮะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ
ค่ะ
ทุกคนรู้จักนะครับ พูดว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับ เพราะเมื่อมีจินตนาการแล้ว ตัวจินตนาการนี้ก็จะนำไปสู่การค้นหาความรู้อื่นๆได้ยิ่งกว่านะครับ
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ตัวที่จะส่งเสริมนะฮะที่ชัดเจนในเรื่องของจินตนาการศิลปะนี่มีบทบาทสำคัญมากครับ
อืมก็จะทำให้ให้ใช้สมองทั้งสองซีก
สองซีกอย่างสมดุลทีเดียวนะครับ
ได้อย่างสมดุล อาจารย์คะพอพูดถึงเรื่องของจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนพอพอจะมองออกว่ามันไม่มีขอบเขต แต่พอเอามาเทียบกับศิลปะแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ศิลปะมันชักจะต้องมีกฎมีเกณฑ์เอ่ออย่างนี้แปลว่าสวย อย่างนี้แปลว่าไม่สวย
ฮะ
อย่างเด็กๆเวลาเริ่มระบายสีนะคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ระบายให้มันเรียบร้อยอยู่ในกรอบ
ครับ ครับ ครับ
นั่นเป็นวิธีการที่ที่เราไปสกัดกั้นจินตนาการเขาหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันก็มันก็ถูกวิธีแล้วค่ะ
ครับ ฮะ ตรงนี้ก็คงต้องย้อนถามว่าคุณพ่อคุณแม่รู้จักศิลปะมากพอหรือยังถึงจะไปกำหนดกฎเกณฑ์เด็กอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเรามองไปแล้วที่บอกว่าต้องต้องวาดรูปเรียบร้อยสวยงามเนี่ยลองไปดูซิว่าศิลปะในความเป็นจริงแล้วมันมียังไงบ้างนะครับ ซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ศิลปะมีหลากหลายชนิดมากเลย
ประเภทแรกนะครับ เรียกว่าศิลปะแบบเหมือนจริงนะฮะหรือ realism นะครับ ซึ่งเป็นงานที่มุ่งถ่ายทอดให้เหมือนธรรมชาติ หรือเหมือนตามที่ตามองเห็นมากที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพวาดบุคคลเหมือนตามที่เราคุ้นเคยนะครับ ภาพวาดผลไม้ดอกไม้ หรือว่าภาพวิวทิวทัศน์ที่ดูแล้วสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายนะครับ ประเภทที่สองนะครับ เรียกว่าศิลปะแบบเน้นรูปทรงนะครับ หรือ formalism นะครับ ซึ่งงานลักษณะนี้นะครับ ที่ชัดเจนก็คืองานศิลปะที่เราเรียกว่าศิลปะแบบนามธรรม หรือ abstract ครับ ซึ่งงานลักษณะนี้ก็จะเป็นการคลี่คลายรูปทรงของธรรมชาติหรือวัตถุสิ่งของให้เป็นรูปทรงอย่างง่ายนะครับ เช่น สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม หรือว่ารูปทรงอิสระ แล้วก็นำมาจัดวางระบายสีตามจินตนาการของศิลปินนะครับ ประเภทที่สามนะครับ เรียกว่าศิลปะแบบแสดงอารมณ์ หรือว่า expressionism นะครับ งานศิลปะประเภทนี้ก็จะเน้นการแสดงอารมณ์ผ่านการปาดป้ายพู่กัน หรือว่าเส้นดินสอต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่รุนแรงอ่อนโยนนะครับ เพราะฉะนั้นงานประเภทนี้ก็จะไม่เน้นที่จะต้องให้เหมือนจริง แต่จะเน้นว่าถ้ารู้สึกอย่างไรแล้วถ่ายทอดออกมาตามความรู้สึกนั้นและผู้ชมสามารถรับรู้ได้ ประเภทที่สี่นะครับ เรียกว่าศิลปะแบบใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อความหมายนะครับ ภาษาอังกฤษว่า instrumentalism นะครับ งานศิลปะประเภทนี้ก็จะมุ่งที่จะสื่อความหมายเพื่อตอบจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งนะครับ เช่น การรณรงค์เรื่องการรักสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องการต่อต้านยาเสพติดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
สมมุติถ้ายกตัวอย่างนะครับศิลปินระดับโลกนะครับอันนี้ก็
อืม
เกิดคศหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่ก็ก็เป็นร้อยปีมาละ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าถ้านับอายุเนี่ย
ปิกัสโซใช่ไหมคะอาจารย์ภาพนี้
ปิกัสโซเนี่ยนะครับปิกัสโซเป็นเขามีคำที่เขาเขาพูดเด่นๆไว้นะครับผมผมยกมาสองสองประโยคเขาบอกว่า เออ ในเด็กทุกคนเนี่ย มีศิลปินอยู่ในตัวมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัว
ค่ะ
แต่ความยากคือว่าจะทำไงที่จะให้ศิลปินนั้นยังคงอยู่ในตัวเด็ก เพราะอะไร
ค่ะ
อีกประโยคหนึ่งของปิกัสโซก็คือว่า เขาบอกว่าเมื่อเขาเป็นเด็ก เขาสามารถวาดภาพเหมือนลงสีได้เหมือนเนี่ยเหมือนเหมือนราฟาเอล แต่ที่เขาจะวาดได้การที่เขาจะวาดให้เหมือนเด็กวาดได้เนี่ยใช้เวลาตลอดชีวิต
อ
เนี่ยอันนี้แสืดงว่า
ม
ความเป็นศิลปะที่บริสุทธิ์เนี่ย มันมีอยู่ในตัวเด็กทุกคนอยู่แล้วนะธรรมชาติในการวาดของเด็กที่เป็นธรรมชาติตามวัยของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
นะฮะมันมันเป็นความงามมีศิลปะอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
การที่ผู้ใหญ่บอกว่าต้องเหมือนต้องโน่นต้องนี่คือคือเอากฎที่ผู้ใหญ่คิดว่ามันใช่แล้วการที่ผู้ใหญ่ ไปมีความเชื่ออย่างนั้นเนี่ย ก็เป็นไปตามตามทฤษฎีที่ นะมีผู้รู้นะครับ Project Zero ของ Harvard University เขาเขาทำไว้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นรูปตัว U นะครับ เป็นทฤษฎีห้าขวบอันนี้อยู่ข้างบนก็แปลว่าความมั่นใจในการทำงานศิลปะเนี่ย
สูง
สูงสุดบอกว่าเขาเขาทำวิจัยมาปรากฏพอยิ่งโตขึ้นความมั่นใจยิ่งลดลงลดลงลดลงทุกทีเนี่ยก็เพราะเราเอากรอบความคิดไปใส่ในเด็กนี่แหละใช่ไหม
ค่ะ
ลดลงลดลงลดลงพออายุสิบ สิบเอ็ดปุ๊บเขาก็วาดเหมือนที่ทุกคนต้องการก็คือ
อืม
ความมั่นใจ จินตนาการศูนย์ แต่ถ้าได้รับการส่งเสริมอย่างถูกวิธีให้อินพุตที่ที่มันถูกถูกต้องนะในความเป็นจริงกับศิลปะซึ่งมันมีหลากหลายรูปแบบเนี่ยให้ตรงตามที่เด็กต้องการเนี่ยเขาก็จะพัฒนาขึ้นไปจนจนสามารถเป็นเป็นศิลปินที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่มีความสามารถสูงเป็นเป็นมืออาชีพได้นะครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ย
แล้วครับ
อย่าง เอ่อ ท่านอาจารย์เนี่ยค่ะ เรียนมาทางด้านศิลปะโดยตรง อาจารย์ก็จะรู้วิธีการหรือทฤษฎี
ครับ
สมมุติว่าถ้าวันหนึ่ง อย่างครูแอมจะต้องเปลี่ยนบทบาทจากคุณครูสอนภาษาอังกฤษไปสอนศิลปะ
ครับ
ซึ่ง คือเราไม่มีความรู้อะ เราไม่ได้เรียนจบมาทางด้านเนี้ย
ครับ
จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ครับตรงนี้นี่ไม่ยากเลยเพราะว่า นะถ้าถ้าหนึ่งเปิดกว้างทำทำใจอย่างเมื่อกี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ง่ายโลกอินเทอร์เน็ตไปคลิกดูสักหน่อย คีย์คำว่าศิลปะเข้าไปหรือว่าประวัติศาสตร์ศิลปะสมัยใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะชัดทันทีว่าอ๋อศิลปะมันเป็นอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ
เอาข้อเสนอแนะของปิกัสโซเข้าไปเนี่ยว่า ความเป็นศิลปิน มีในเด็กทุกคนอยู่แล้ว ปิกัสโซเองก็พยายามแสวงหาความบริสุทธิ์จากเด็ก ดังนั้นเนี่ยการที่จะส่งเสริมศิลปะในเด็กนะครับ ก็คือการที่ส่งเสริมให้เขากล้าคิด กล้าแสดงออก
ค่ะ
นะฮะส่วนืทักษะที่ว่าจะวาดวาดเหมือนไม่เหมือนเนี่ยเราดูความชอบของเด็กแล้วเราคอยคอยเสริมนะถ้าถ้าผู้ที่ไม่รู้ไม่ไม่ได้เก่งทักษะ
อ ม ค่ะ
ตรงนี้ก็เราก็หาคนมาเสริมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยอย่างผมผมมีผมมีรูปอื่นๆอีกนะครับที่ที่ต่อเนื่อง
อืม
เมื่อกี้ยกตัวอย่างปิกัสโซ อย่างเงี้ยฮวนมิโร เป็นศิลปินดังระดับโลกคนหนึ่ง รูปนี้ราคาเป็นร้อยร้อยล้านบาทก็แล้วกันแหละ
อืม
ข้างๆนี่คือของน้องลูซี่อายุสามขวบ
ค่ะ
เนี่ยผมผมเคยให้นิสิตที่อาจจะไม่ใช่คนที่รู้เรื่องเรื่องนี้มากได้ดู เขาก็ทายกันใหญ่ว่าคนนี้กี่ขวบกี่ขวบ คือจะอายุใกล้ๆกันถ้าถ้าให้คนที่ไม่รู้ทายนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ปรากฏศิลปินระดับโลกสามขวบ
อา
อ่า อีกภาพหนึ่งวาซิลี คันดินสกี้ ศิลปินที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาของศิลปะนามธรรมของโลก น้องลูซี่ อายุเก้าขวบเห็นไหม
เก้าขวบ
ต่างกันไหมฮะ
อืม
นะ เอาให้ชัดลงไปกว่านั้นอีกนะครับ มีศิลปินคนหนึ่งในในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ชื่อว่ากาเบรียล มุนเตอร์นะคิดว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อันนี้คือรูปรูปของเขานะหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ วิธีการศึกษาศิลปะของเขาคือศึกษาจากภาพวาดของเด็ก คือลอกรูปเด็กว่างั้นเถอะ คือเพื่อที่จะแสวงหาความเป็นศิลปะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างก็ก็ต้องวกไปที่เดิมว่า ต้องต้องเชื่อมั่นในในศิลปะ ของเด็กว่ามันมีมี expression มี
ค่ะ
มีความบริสุทธิ์ในการแสดงออกอยู่ในนั้น ผู้ใหญ่เพียงแค่ส่งเสริมใช่ไหมื
อ ม
ระบายสียังไงถึงถึงจะระบายให้มันสีมันออกมาตามที่ต้องการเนี่ยพวกนี้เป็นทางทางเทคนิค
ค่ะ แล้วอย่างงี้เวลาสมมุติเราอยู่ในโรงเรียนน่ะ
ล้วนๆนะครับ
เราก็ต้องมีการวัดประเมินผลใช่ไหมคะอาจารย์ทีนี้เราจะ
ครับ
ถ้า ถ้าเกิดอย่างเงี้ย คนอาจจะเข้าใจว่า โอ้ ยังไงก็ งั้นก็ต้องให้เต็ม ให้คะแนนเต็มไปตลอด
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่า หรือว่าจริง ๆ ศิลปะมันไม่ ไม่ควรจะต้องให้คะแนน
อันนี้น่าคิดนะครับ เป็นคำถามที่ที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับที่ที่กฎเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมา
ค่ะ
เกณฑ์ในการในกิจกรรมนั้นๆนะฮะหรือถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องให้ให้คะแนนในเรื่องของทักษะ
ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่าการที่จะให้ทักษะในการขีดให้ตรงลงเงาให้ได้เนี่ยมันควรจะอยู่ในระดับไหนระดับไหน
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเด็กว่ากิจกรรมนี้เพื่อที่จะฝึกตรงนี้
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม ฝึกฝึกตรงนี้ เพราะนั้นคะแนนจะให้ตามเกณฑ์นี้นะเนี่ยมันมันคนละอย่างกับกับสอนสอนศิลปะที่เป็นเป็นศิลปะจัดๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะอืม อืมค่ะ
หรือ อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติให้คะแนนเราอาจจะดูในเรื่องของว่า เออเขาตั้งใจทำงานมากน้อยยังไงดูดูในกระบวนการใช่ไหมครับโดยไม่ได้ไปดูที่ที่ตอนจบอย่างเดียว
ค่ะ
สมมติเด็กบางคนนี่กล้าที่จะแสดงออกนะครับกล้าที่จะวาดภาพโน่นนี่แต่พอวาดไปวาดไปบอกพอชิ้นสุดท้ายอ้าวเกิดอุบัติเหตุ ภาพออกมาไม่ได้ไม่ได้ตามที่ไม่ได้เรียบร้อยตามที่ต้องการอย่างเงี้ยถ้าเราไปให้คะแนนเขาตกมันก็เขาก็จะ
อา รู้สึกว่า
ห่อเหี่ยวไป <laughs> ก็หมดกำลังใจไป
เออ ล้มเหลวไป
ล้มเหลวอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็คือการตั้งเกณฑ์นี่จะดีที่สุดเช่น
ค่ะ อืม ตั้งเกณฑ์ค่ะ
เออ ว่าตรงหัวข้อที่กำหนดไหม สอง
ค่ะ
เรื่องความสะอาดเป็นยังไงบ้าง สามเรื่องทักษะในการลงสี ลงมีทักษะดีไหมอย่างเงี้ยคือคือเป็นข้อข้อ
ค่ะ
นะครับ
อืม รู้สึกว่าศิลปะนี่มันจะเป็นสิ่งที่ช่วย ช่วยสร้างคนหนึ่งคนให้เป็นคนที่มีคุณภาพ
ครับ
อาจารย์คะ สมัยนี้เราจะเห็นกันเยอะแยะมากเลยที่คนมักจะนำงานศิลปะหรือความสามารถศิลปะเนี่ยไป เอ่อ ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคม อยากให้อาจารย์ได้ช่วยยกตัวอย่าง สิ่งเหล่านี้ที่ ที่อาจจะเป็นประสบการณ์ที่อาจารย์ได้เคยทำมาค่ะ
ครับครับที่ที่เราคุ้นเคยกันนะครับก็คงจะเห็นว่าเออ มีการจัดกิจกรรมวาดภาพนะครับมีวาดภาพตามกำแพงโรงเรียน
ค่ะ
ตามที่สาธารณะต่างๆบ้างนะครับ อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งในตัวอย่างนี้มันก็จะให้ผลสองอย่างอย่างแรกก็คือ เรื่องสารที่ต้องการจะสื่อคือภาพนั้นๆเช่นอาจจะรณรงค์เรื่อง
ค่ะ
ห่างไกลยาเสพติดรณรงค์เรื่อง เอ่อรักสิ่งแวดล้อมอันนี้คือหนึ่งสารนะครับสองตัวกิจกรรมเนี่ยจะมีประโยชน์มากขึ้นอยู่กับบริบทที่เราจัดแน่นอนถ้าเราจัดกิจกรรมศิลปะที่คนมีส่วนร่วมมันก็เป็นการส่งเสริมความสามัคคีส่งเสริมจิตอาสาในคนที่จะเข้ามาช่วยนะครับอย่างเร็วๆเนี้ยเรา
ค่ะ ค่ะ
ทางสาขาวิชาศิลปศึกษาเนี่ยก็ ก็จัดนิสิตนะครับไปช่วยมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก นะครับซึ่งเขาเขาวาดรูป ที่กำแพงของหัวลำโพงนะครับสองร้อยห้าสิบเมตร
ค่ะ
นะแล้วก็มีเวลาให้สามวันนะดังนั้นเนี่ยแน่นอนเด็กเราไปแค่สิบกว่าคน เพราะนั้นเราต้องการกำลังคน ซึ่งก็ได้มาจากอาสาสมัครมีทั้งมาจากธนาคารจากโรงเรียนทหารที่ให้มาโบกรถก็มาวาดรูปด้วยอะไรพวกนี้
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ส่งเสริมในเรื่องจิตอาสาความสามัคคีที่มันเกิดขึ้นนะครับ สอง ในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างส่วนหนึ่งของชุมชนที่มีความแออัดพอสมควรบางทีขยะก็เต็ม
ค่ะ
แต่พอมีกิจกรรมนี้เข้าไปปุ๊บเออคนเหล่านั้นนี่ลุกขึ้นมา เก็บพื้นที่นะให้มันสะอาดแล้วพอมีตัวศิลปะไปปุ๊บเขาเขาก็ช่วยรักษาพื้นที่โดยอัตโนมัติเป็นการทำให้เกิดกระบวนการเกิดการเปลี่ยนแปลงในในเชิงสังคม
อืม ค่ะ
ในในตรงนั้นเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ศิลปะตัวเดียวนี่โอดสร้างสร้างได้เยอะ
เป็นเครือข่ายของ
ฮะ
ของคนหลาย ๆ หลาย ๆ สาขาอาชีพ
ครับใช่ครับ
ของคนหลาย ๆ ประเภทที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน
ใช่ครับครับ
ค่ะ
แล้วถ้าต่อต่อเด็กต่อคนหนึ่งคนเองเนี่ย <coughs> ยกตัวอย่างนะครับเรื่อง
ค่ะ
อย่างมีนักวิทยาศาสตร์นะครับ วอลเลสนะครับ เป็นอยู่ร่วมยุคกับชาลดาร์วินนะหรือ หรืออาจจะมีนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนะเขาศึกษาธรรมชาติเนี่ยเขาก็ใช้การวาดรูปในการบันทึกนะอย่างอย่างเช่นไปดูนกก็วาดรูปนกแล้วเขียนโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยก็
ค่ะ
ศิลปะก็เอาไปประยุกต์ใช้เพื่อการเรียนรู้วิชาอื่นๆได้ทำให้การการจำการอะไรก็ง่ายขึ้นเป็นเครื่องมือช่วยแล้วก็เพลิดเพลินมีความสุขไปด้วยในตัวนี้ก็ทำให้
ค่ะ
ให้สมดุลทั้งทั้งในส่วนการคิดที่เป็นตรรกะ และทั้งในส่วนที่ที่เป็นอารมณ์ความยืดหยุ่นการมีจินตนาการสุนทรียภาพความงามของศิลปะแม้แค่พูดกันนี้ก็โอ้ชีวิตสมดุลละ
อืม ค่ะ ใช
<laughs> ครับ
่สมดุลแล้วก็สมบูรณ์เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ครับ สมดุลสมบูรณ์ครับ ครับได้เครื่องมือพัฒนาด้วยครับ
อืมค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ได้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูที่กำลังอยากจะมีวิธีการที่จะส่งเสริมศิลปะให้เกิดขึ้นในตัวเด็กๆค่ะ
ครับผมเปรียบศิลปะเหมือนวิตามินซี
อืม ขาดไม่ได้
C คือ creative อ่าความคิดสร้างสรรค์
อะฮะ ค่ะ
และเป็นวิตามิน E คือเรื่องของ emotion อารมณ์ดีนะฮะ
ค่ะ
นี่ต้องเห็นความสำคัญตรงนี้ก่อนนะครับว่าต้อง
อืม ค่ะ
ต้องกินศิลปะ <laughs> ต้องทำศิลปะนะ
<chuckles>
สองเข้าใจธรรมชาติของเด็กนะในแต่ละวัยว่า ถ้าวัยนี้เขาก็วาดได้ประมาณนี้วัยนี้ก็วาดได้อย่างอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเด็กยิ่งเล็กเนี่ยความบริสุทธิ์ของศิลปะก็ยิ่งสูงเพราะนั้นให้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับสามเข้าใจธรรมชาติของศิลปะว่า มันมีหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
ศิลปะไม่ใช่แค่งานช่างที่ต้องวาดให้เหมือนให้ให้เป๊ะ มันสามารถที่จะเป็น เป็นแนวเพ้อฝันเป็นแนวเล่นสีแนวอะไรนะตรงนี้
อืม
ก็คือสามารถที่จะดูได้ตามตามในอินเทอร์เน็ตอะไรนี่ก็ก็ขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อเข้าใจสาม
ค่ะ
สามอย่างนี้ปุ๊บก็ เราก็สอนเด็กส่งเสริมเด็กให้นะคอยคอยจัดจัดสิ่งแวดล้อมนะมีโอกาสมีงานกิจกรรมทางวัฒนธรรมทางศิลปะอะไรก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะที่บ้านเองก็ก็อาจจะมีมุมมุมเล็กๆมุมหนึ่งมุมใดมุมหนึ่งให้เด็กที่จะสามารถแสดงออกได้อย่างเงี้ยครับในโรงเรียนก็ก็จัดอุปกรณ์จัดห้องจัดอะไรให้พร้อมแล้วก็ ส่งเสริมไปให้มีส่วนร่วมทุกทุกกิจกรรมตรงนี้ก็ ก็น่าน่าจะช่วยได้ดีทีเดียวครับ
จะช่วยได้ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆที่มีให้กับทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณครู เชื่อว่าเด็กๆจะสามารถพัฒนาศิลปะและนำศิลปะไปพัฒนาตัวเองได้ในอนาคตต้องขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ คงจะเต็มอิ่มกับความเป็นศิลปะที่เรานำมามอบให้วันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้ามีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะ อย่าลืมส่งมาที่ทาง Facebook ของทางรายการนะคะ และติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกตอน ทั้งทางเว็บไซต์ YouTube แล้วก็แอปพลิเคชันค่ะ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ